ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองดีอยู่แล้ว ออกกำลังกายบ่อยอยู่แล้ว กินอาหารที่มีประโยชน์อยู่แล้ว จำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องกินอาหารเสริม เอางี้นะคะ เภสัชเฌอเอมขอแชร์ ประสบการณ์ตรงจุดนี้นิดนึงนะคะ เภสัชเฌอเอมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะแอนตี้เกี่ยวกับการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ทุกทีเราก็กินอาหารที่ทำเองกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะเป็นห่อนึ่งไก่ค่ะทุกคน แล้วถามว่าเภสัชเฌอเอมกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่ไหม กินค่ะทุกคน เพราะตั้งแต่มีการระบาดของโรคอย่างหนึ่งตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าอะค่ะทุกคน ท่านก็รู้แล้วเนาะว่าคือโรคอะไรนะคะ เภสัชเฌอเอมไปค้นพบคำหนึ่งคำว่า functional food ค่ะทุกคน มันคือ สารอาหารที่เข้าไปสู่ในร่างกายของเราแล้ว ให้คุณค่าทางอาหารมากกว่าอาหารทั่วไปที่เรากินนะคะ ไม่ได้บอกนะคะว่าอาหารที่เรากินเนี่ยไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามีประโยชน์อยู่แล้ว อ่ะ ยิ่งอันเนี้ยคุณแม่ทำเองเลยค่ะทุกคน สิ่งที่มันเป็นผงชูรสอะไรพวกนี้คือแม่ไม่ใส่อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นลดการได้รับโซเดียมจากผงชูรสได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน แต่ว่าเภสัชเฌอเอมก็ยังกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่นะคะ เลือกกินที่ว่ามันเป็น functional food ค่ะทุกคน มีอะไรบ้างนะคะ ก็ยกตัวอย่างโปรไบโอติกค่ะทุกคน ในร่างกายของเรามี จุลินทรีย์ตัวดี หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่นะคะที่ว่าเราต้องการให้สิ่งที่เขาเข้าไปนะคะ ให้ประโยชน์ให้คุณค่ามากกว่าปกตินะคะ นั่นก็คือสามารถที่จะช่วยป้องกัน หรือลดภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้นะคะ อ่า ตรงจุดนี้ค่ะ ทำให้เปลี่ยนมุมมองการกินอาหารเสริมของเภสัชเฌอเอมใหม่ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้ามาเนี่ยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ จึงไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรค เขาก็เลยไม่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นยารักษาโรคได้ จะขึ้นทะเบียนเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่เขาคือ functional food ค่ะทุกคน จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปในร่างกายของเราแล้วนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะ ทำให้แบบลดการเจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ โดยเฉพาะเคสเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ เภสัชเฌอเอม รักษามาคือ คือบอกเลยว่ายอมรับอะค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงของ คนอยู่สองกลุ่มนะคะ คนที่เภสัชเฌอเอมให้ functional food เข้าไปกับอีกกลุ่มนึง คือให้เฉพาะยารักษาเดี่ยวๆเข้าไปอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันค่ะทุกคน อ่ะ จุลินทรีย์ตัวดีตัวนี้เขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารเขาเข้าไปด้วยนะคะ ความจริงในกล่องเนี่ยก็มีอาหารของเขาอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ว่าเราต้องการให้เขาอะอุดมสมบูรณ์ คือร่างกายแข็งแรงอะค่ะทุกคน เภสัชเฌอเอมก็จะเอา ตัวที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปบ้างในบางครั้งนะคะ ต้องบอกว่าบ้างนะคะ เพราะว่าเภสัชเอ็มไม่ได้กินตัวเนี้ยทุกวัน ส่วนใครบางคนที่พิจารณาแล้วนะคะ ว่าจะต้องกินทุกวันเนี่ย ก็จะต้องได้รับทุกวันเช่นกัน เภสัชเอ็มนั้นจะกินตัวเนี้ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ส่วนตัวเนี้ยเภสัชเอ็มกินทุกวันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ขอแชร์ประสบการณ์คำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรงจุดนี้นะคะ ฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องกินอาหารเสริมนะคะ เภสัชเอ็มก็ แนะนำไปประมาณนี้แล้วกันค่ะ เนาะ ก็แล้วแต่มุมมองของท่านนะคะ ถามว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าจนถึงปัจจุบันกินอยู่ไหม ก็กินอยู่ค่ะ